สวัสดีครับหลังจากล่ากวางมาเป็นเวลาสักสองชั่วโมงแล้วนะครับก็ไม่เจอ เจอพวกไฮยีน่าบ้างหมาป่าบ้างอะไรพวกนี้ แต่ว่าบังเอิญครับโทรติดอ่าเขาบอกให้โทรเข้าเครื่อง เมียเขาโทรติดแล้ว พรุ่งนี้เขานัดผมบ่ายสามครับ พรุ่งนี้เขานัดผมบ่ายสาม จะมาที่ร้านผมจะมาใน ในร้านผมจะมาเจอผมที่ร้านประมาณบ่ายสามเอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้ความจริงพรุ่งนี้นะครับ บ่ายสามเขานัดผมแล้วนะครับถ้าเขาไม่มาก็แสดงว่า ไม่มีค่าน้ำมันรถยางแตก อยู่ต่างจังหวัดงานเยอะหรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่แล้วแต่เขาจะอ้าง แต่ว่าบ่ายสาม เขามั่นใจว่าเขาจะมาแน่เพราะว่าเขานัดแล้ว ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าบ่ายสามเขาจะมาหรือเปล่า วันนี้ผมล่าเขาทั้งวันแล้วผมเหนื่อย
บอกตรงๆนะครับผมนี่ เอื้อมระอากับไอ้ตลกที่แบบมันไม่มีทางเดินแล้วอะมันไม่มีอนาคตแล้วก็ไม่มีอะไร คือไอ้ผมขอเรียกว่าไอ้ตลกเนี่ยห้าร้อยโลก็แล้วกันเอ่อจริงๆมันแปดร้อยแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าคือคนต่ำๆอย่างนั้นนะฮะ พวกผม คิดว่าแม่ง มันไม่มีราคาพออะ
ไม่เขาบอกว่านี่
มันไม่มีราคาพอไม่มีราคาพอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าอ่าไปเดินตลาดอ่ะคนจำได้ไหมแต่ว่า
ฮะ
เราเอาอย่างนี้ไหมออกไปไหนเนี่ยให้คนจำได้มึงอ่ะตัวมึงอ่ะคนจำได้จากอะไรไอ้เหี้ยหลอกเงินผู้หญิง
ฮะ <laughs> เออแม่งไอ้เหี้ยแม่งทุเรศอุบาทเลย
โอ้โห จุกโคโยตี้
เออ แล้วคราวนี้ก็ล่วงละเมิดทางเพศอีกแม่ก็ติดคุกคดียาเสพติดอีกแทนมึงด้วยซ้ำไปมั้ง
ใช่ไหม
เอาเอายาเข้าบ้านน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอ้ย พวกกูอะ บอกเลย ว่า จะรื้อสำนวนพวกมันเล่นมึงซะให้ยับก็ทำได้แต่มึงไม่มีราคาจริงๆไม่มีราคาจริงๆพูดตรงๆ ห่วย กาก คนแบบคนแบบอย่างมึงไงเหี้ยแม่งอยู่แม่งกตัญญูเหี้ยเลยนี่ส้นตีนเนี่ยดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กตัญญูมากเลย แน่แล้วก็บ้านไม่ไกลที่ด้วยไม่แน่ไม่มีบ้านอยู่
ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ สงสารนะ
มีข้อความมีข้อความเดี๋ยวเอาลงให้
คนคนคนอย่างมึงเนี่ยแม่ง มันมันแม่งมันกูเรียกว่าคนได้ป่าวะไอ้เหี้ยหรืออาบิบ้า ไอ้สัตว์
สงสารอาบิบ้า
เออสงสารอาบิบ้าไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ อีดอกทองแฟนมึงอ่ะ มันก็เหี้ยพอที่จะส่งข้อมูลมาเต็มไปหมดอ่ะจนพวกกูอ่ะเสิร์ฟจนแบบโอ้โหแม่งเหี้ยแม่งได้ทั้งสำนวนได้ทุกอย่างได้จนแบบโอ้โหจนไม่รู้จะได้อะไรมา
ไม่งั้นจะรู้เหรอ
ไม่งั้นจะรู้เหรอแล้วก็แม่งความจัญไรของพวกมึงเนี่ยโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ยมึงอยู่ยังไงกันวะอยู่กันได้ยังไงวะถามจริงๆเหรอ เออ ชีวิตกูเนี่ยแม่ง ไม่เคยเห็นเลยว่าแม่งกูเกี่ยวข้องกับเหี้ยอะไรที่ไม่ดี มีแต่เรื่องดีๆตลอด มีครอบครัวที่ดี มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี มึงนี่แม่ง กาก ขยะสังคมอ่ะ พูดตรงๆกันนะ เอาละ ทุกคนนะฮะที่ฟังคลิปนี้นะฮะบอกกันตรงๆนะฮะ ไอ้ห่านี่จับแล้วเชื้อโรคมันขึ้นผมก็จะขับรถช้าๆนี่แหละถ้ามึงจะไปหากูอ่ะ จะไปกราบตีนกูอ่ะนู่นร่มเกล้ายี่สิบสองหรือแม่ก็บ้านกูอีกที่หนึ่งร้อยหนึ่ง แยกห้าสิบสี่หรือบ้านกูอีกที่หนึ่งตรงนวมินทร์เจ็ดสิบสาม หรือบ้านกูอีกที่หนึ่งตรงมีนบุรี หรือบ้านกูอีกที่หนึ่งที่หาดใหญ่หรือบ้านกูอีกที่หนึ่งที่สกล หรือบ้านกูอีกที่หนึ่งที่เชียงใหม่ มึงเลือกเอา มึงจะไปหลังไหนมึงบอกกูจะได้รีบไป เอออีนี่นี่แม่งเด็กแม่ง กากากชีวิตมึงแม่งมีตังถึงสองพันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไปเฮ้ยไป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 ไอ้แม่งไอ้เด็ก ไร ไรไรไรยางอ่ะอืม ทุเรศ ตุ้ยบอกเลย ไอ้อาบิบ้าอย่างมึงอ่ะ เชื้อโรคอย่างมึงอ่ะ ห่วย ไอ้อ๋อยืมเงินไปคืนน้องเขาด้วยนะน้องออมอ่ะน้องน้องออมก็น่าสงสารมากเลยไอ้เหี้ยรังแกเด็ก อ๋อมายืมเงินกูอีกไอ้เหี้ยแม่งรวยไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าจะจำนำร้านไอ้สัตว์ โอ้โหข้อความก็มีเดี๋ยวอยากอยากดูเดี๋ยวกูลงโพสให้อีก เอาอีกถามว่าแม่งไอ้เหี้ยที่เด็กแม่งเมื่อวานซืนอุ้ยแค่เนี้ยเนี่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 ยใจเท่าหีมดไอ้สัตว์ กระจอก ระยำ เออพอพอพอเมื่อพูดพูดถึงมันเนี่ยในคลิปนี่แม่งโอ้ยแม่งตลกแต่ว่าถามว่าแม่ง ควรใส่ใจไหมไม่ควรเลย เด็กกากไอ้เชี่ยแม่งตัวต่อตัวมึงก็ไม่กล้า เออมากูจัดลานตรงเซ็นทรัลนี่เลยเดี๋ยวกูเช่าที่ให้ เออเฮียจะได้ต่อยกันบนเวทีสัตว์เออคนละหมัดก็พอมามา แลกกันเนี่ยมามา โอ้ยแม่งโคตรโง่เลยหายเด็กเปรตสวะไปเล่นกองทรายหนูไป
เอางี้ ในเมื่อไม่ได้มาที่ร้านกูไม่กล้ามาในร้านกู เอาเป็นว่า ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทย นัดมา ที่ไหนก็ได้ ในประเทศไทยไอ้เหี้ยอย่านัดไกลนะกูไม่มีตังค์เติมน้ำมันไอ้สัตว์ เอาในกรุงเทพแล้วกัน คุยไอ้เหี้ยไม่ใช่นัดเกาะสมุยพ่อต้องนั่งข้ามเรือไป เอาในกรุงเทพนะ นัดมาข้องใจอยากเจอที่ไหนนัดมาเดี๋ยวพี่ไปหา โอเคเปล่าขนาดนี้แล้วคงชัดเจนนะนักเลงโถไอ้หน้าส้นตีน นัดมา ตรงไหนก็ได้ ในกรุงเทพเนี่ยมึงนัดมา จะล่มเก้าล่มควยล่มหุบล่มหายเหี้ยอะไรมึงนัดมานะ ล่มเกล้านั่นดงกูเลยไอ้เหี้ยนะกูโตที่นิมิตใหม่นัดมาเลย กริ้งเดียวเท่านั้นเองขอให้โทรมาหากูหน่อยนะจ๊ะปิ๊บปิ้ว ชัดเจน กูเนี่ยพกปืนตลอดไอ้สัตว์
ถ้าไม่มีอันนี้
แต่ปืนกูเนี่ยนะ ยิงเมื่อไหร่นะไอ้สัตว์แก๊สติด
ใช่ไม่งั้นพี่ขายไม่ได้เว้ย
ไม่งั้นบ้านกูทำกับข้าวไม่ได้ <laughs> ยิงเลยเสียงมันจะดังแป๊กแป๊กกูนักเลง ปืนติดแก๊สไอ้เหี้ย <laughs> เข้าใจเปล่านี่ส้นตีนโอเคนะนัดมาแล้วกันข้องใจที่ไหนในกรุงเทพ เจอกันได้ ถ้าเองไม่กล้ามาในที่ของพี่ ไอ้เหี้ยที่กูมีแม่กูนั่งเนี่ย แล้วเพื่อนกูนั่งอยู่สองสามคนมึงจะกลัวอะไรวะเอาเป็นว่าถ้าไม่กล้ามาก็ นัดมาแล้วกัน inbox มาโทรมานะกูพร้อมไปเจอ ไอ้ลูกหมา
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ผมว่านะฮะ ไอการที่อีตลกหาเนี่ยมันพูดมันเห่ากันอยู่ในเฟซในมันอ่ะกับพวกเพื่อนๆมันอ่ะ มึงดูหน่อยสิมึงปกบล็อกกูทำพ่อมึงเหรออ๋อพ่อมึงตายแล้วกูลืมเออก็คือบอกกันตรงๆเลยนะไอ้ห่า สองเดือนมาเนี่ย มึงหายตัวไปตลอดคนไปถามถึงบ้านไปถามว่ามึงอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่เจอ มึงให้มันแน่หน่อยตุ๊ดเอ้ย ไอ้สัตว์
กา
กาก
นี่โทรไปหาลูกน้องเราด้วยแล้วเดี๋ยวลูกน้องเราตอบกลับ
เออ เออ <laughs> ก็ด่าไม่เสียหมาอีกห่าเอ้ย
โอ้โห โอ้ยอายไหมบอก
อายป่ะ
อ๋อลูกน้องบอกว่าเออมึงไม่มีงานเหรอ
นี่นี่นี่ขอโทษนะ เออก็นั่นแหละก็ตอนนี้กูมีงานกูทำงานกูมีเงินทำงาน
เออ เออ กูทำงานจ้าใครจะไป
เออ โอ้ใครจะไปว่างเหมือนมึงไอ้เหี้ยไอ้ตำตำเออเออ
ใครว่างตำส้มตำด้วยว่างตำส้มตำ สามสามนาทีขอเวลาสามนาที
เอา ไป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 เล่นทรายไปไอ้เหี้ย
ไปไปไปเล่นกองไฟ ไปจ้ะ
เอาเป็นว่านะ กูบล็อกเฟซเพราะกูรำคาญมึงนะไอ้หน้าส้น
ต้นอะไร
ตีน ไอ้เหี้ยที่กูบล็อกเฟซเพราะกูรำคาญรำคาญอะไรรำคาญเพราะมึงเอาข้อมูลผิดๆไปโพธนานะไอ้หน้าส้นตีนนี่ ไอ้เหี้ยกูบล็อกเฟซแต่กูบอกที่อยู่ทำไมไม่มาหาวะเบอร์โทรก็มีศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า หนึ่ง ห้า หก หก บล็อกเฟซใช่บล็อกมึงสองผัวเมียเลย แต่ที่อยู่กูมีบ้านมึง บ้านกูมึงก็รู้จักแต่ไม่มาหานักเลงเหรอไม่ใช่หนูอย่างนี้เขาไม่เรียกนักเลงนะไอ้หน้าส้นตีน มาเถอะไอ้เหี้ยกูนั่งรอมึงตั้งแต่เที่ยงนักเลงโคตรแม่มึงไอ้สัตว์ อือหือนี่อยากจะปาดขี้เปียกแล้วใส่นิ้วแล้วโชว์เนี่ยว่ามือขี้เปียกไอ้เหี้ย มาอ้างบล็อกฟงบล็อกเฟซมึงไม่ต้องมาเลอะเทอะในเฟซกูให้คนที่ตามกูเขาไปรู้เรื่องของมึงหรอกเพราะมึงกำลังโฆษณาชวนเชื่อใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นโฆษณาชวนเชื่อไม่ต้องไปโชว์เอาความจริงมาแล้วถ่ายทอดสดในเฟซกูเนี่ย กูนั่งอยู่ในร้าน กูรอมึงอยู่ที่ร้านกูอยู่ในที่ของกูแล้วกูจะไม่ไปไหน กูอยู่ที่นี่กูรอมึงรอพวกมึงมา กูไม่หนีกูไม่ดื้อกูรอให้พวกมึงมา มาเปล่ามานะโอเคไหมไอ้หน้าส้น เออ ไม่เกี่ยวกับบล็อกเฟซมาสิพี่อยากเจอนะจ๊ะ อย่าเก่ง เลอะเทอะเฟซกู ถ่ายทอดสดในเฟซกูสนุกกว่ามึงกล้าไหมเล่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อ่ะครับดูนะครับเหตุผลที่ผมไม่ได้มาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้นัดมันบล็อกผมครับมันบล็อกผมนะครับแล้วนี่ผมอุตส่าห์ที่ใช้คนอื่นเนี่ยไปแปะให้อ่ะดูนะฮะกูทำงานแล้วมึงมา แหกปากว้าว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 ควยสัตว์เอ้ยอยู่ตั้งนาน
สองเดือนแล้ว
ไม่ สองเดือนแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ปัญญามึงมีแค่นี้เหรอไอ้กระจอกอุ้ยถุย มาดิลงเก้ายี่สิบสองเนี่ยแต่กูไม่วาดบทนี้ทำงานอยู่เนี่ย
เดินทางเดินทาง
อืมเดินทางอยู่เนี่ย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  สัตว์ ควาย สักกระเบือหมาอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้กำลังจะโทรหานักเลงนะครับ เขาบอกให้ผมไม่หาผมก็
ขอโทษค่ะ
กำลังขับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ผมก็ ผมก็
Sorry, there is no
ผม กำลังจะไปหานักเลงโทรหาแต่ อีกทีแล้วกันเพื่อเป็นการยืนยันเปิดชื่อไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะ
รับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
เอา ไว้วะ
Sorry, there is no acknowledgement from your requested number.
เจอเฟก อืมอีกทีแล้วกันเพื่อเพื่อความแน่นอนเดี๋ยวจะหาว่า มันจริงหรือเปล่านี่เปลี่ยนเสื้อ
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
นั่น เห็นไหมนะ โอ้ตาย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 นักเลงนัดเนี่ยบอกไม่มาหาที่ร้านแต่จะให้ไปหาที่บ้านก็ขับรถออกมาแล้วแต่จะโทรหานักเลงว่าบ้านหลังไหนแต่นักเลงปิดเครื่อง ไม่รู้จะพูดอะไร ไอ้สัตว์เอ้ย มึงนักเลงอะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ยกูอยากจะลูกขี้เปียกเลย กวาดยาให้มึง นักเลง นักเลงจริงเปล่ามึงอะ เฮ้ยกูกำลังขับรถไปหามึงเนี่ยเปิดเครื่องดิ คุยกูหน่อยจะปิดเครื่อง กูล่ามึงเนี่ยกูอยากรู้วันนี้กูจะล่ากวาง ล่ากวางล่าเลี้ยงผาป่าแปร วันนี้พี่จะทำ รับโทรศัพท์พี่นิดนึงนะไม่ต้องเขินเฮ้ย อย่าไปโชว์ในระบบโซเชียลว่าตัวเองสุดยอดไอ้น้องสุดยอดจริงอะรับโทรศัพท์พี่หน่อย นะเปิดเครื่อง ปิดเครื่องหาพ่อ